แอปนี้มีแล้วทำให้เรามีค่าใช้จ่ายลดลง อยู่ในอังกฤษมาปีกว่าเพิ่งมารู้ว่าต้องใช้แอปนี้อะทำไมฉันไม่รู้ตั้งแต่แรก หน้ามือเป็นหลังมือเลยอะถ้าเราไม่มีแอปพวกนี้นะ รู้งี้โหลดไว้ตั้งนานแล้ว แอปนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะ ฉันจำเป็นมาก สิบ แอป must have เพื่อการอยู่รอดในอังกฤษ part หนึ่ง ทุกคนเราอยู่อังกฤษมา สอง ปีใช่ปะปีแรกเว้ย ปีแรกเราไม่เคยที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันเลย เพราะว่าเราคิดว่าใสๆสวยๆ ไม่ต้องมีแอปพลิเคชันก็ได้ปะแต่ว่ามันไม่ได้เว้ย เพราะว่าเราอะ experience มาแล้วว่าแบบการที่ไม่มีแอปพลิเคชันที่เรากำลังจะพูดถึงอะนะ มันทำให้ชีวิตเราแบบยากมากๆเว้ย แต่ถ้าสมมติมีพวกแอปพลิเคชันที่เรากำลังจะพูดใน part ถัดไปเนี่ย แกแบบมันไม่ต้องมีอะไรเลย มันมีแค่แอปพลิเคชันเนี้ยทำให้อยู่รอดในอังกฤษได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเลยรู้ว่ามันคืออะไรที่เรากำลังจะพูดถึงในเรื่องถัดไป ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของปูนนะคะ ฝากรบกวนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปูนด้วยนะคะ ในการทำคลิปสร้างสรรค์คลิปคอนเทนต์ดีๆจากประเทศอังกฤษค่ะขอบคุณค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าแอปพลิเคชันไหนบ้างที่เราควรที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้เพื่อใช้ในการอยู่รอดในประเทศอังกฤษค่ะ แอป Weather แอป Weather เนี่ยมันเป็นแอปแบบพยากรณ์อากาศเนาะที่เพื่อนๆพี่ๆรู้กันดีอยู่แล้ว แต่ว่าทุกคนแต่ว่า คือมันจำเป็นมากๆในประเทศอังกฤษ คือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็นเอ่อ iPhone นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันนี้อยู่ในตัวโทรศัพท์อยู่แล้ว ที่อยากจะแนะนำแอปนี้เนี่ย เพราะว่าเรา experience มากับตัวค่ะเพื่อนๆปกติแล้วเนี่ยปูจะไม่ค่อยได้ใช้แบบพวกแอปพลิเคชันแบบนี้เลยนะ แบบ weather เปิดทำไมพยากรณ์อากาศ get ปะแต่ว่าในประเทศอังกฤษเนี่ย เราควรที่จะมีค่ะ เราจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยฝนตกช่วงเวลาไหน มีอากาศแบบแปรปรวนช่วงเวลาไหน จะอุณหภูมิเท่าไหร่ เราต้องใส่เสื้อกันหนาวกี่ชั้น เราต้องพกร่มไปไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองให้ทุกเพื่อนทุกคนดูกันว่า ตอนที่ปูน ไม่ได้โฟกัสที่แอปพลิเคชันนี้ จะเป็นยังไงในอากาศวันนั้น
This is summer in England.
คือน้ำคือแบบ น้ำคือแค่ตีนแล้ว แต่ถึงบ้านแล้ว สภาพ
The weather is so good here. It's summer.
Yeah, it's summer. <laughs> Look at everyone.
โอ๊ย อันนี้คือแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบ ไม่ควรที่จะแบบเกิดขึ้นเลยอะทุกคนถ้าเรามีแอปนี้อะ โอ้ ทุกคนคือแบบ ไม่ไหวอะไอเรื่องแบบนี้นะ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่า เราไม่ได้ดู weather application เลยเราเห็นว่าอากาศมันแบบ แสงมันจ้าเลยแกตอนเช้าอะเราไม่ได้คิดว่า ไอแสงจ้าจ้าแบบนั้นอะ มันจะผ่านไปแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วมันเกิดแบบพายุฝนลงมากระหน่ำเลยบนหัวเรา ฉะนั้นเราควรที่จะเช็คพยากรณ์อากาศทุกๆวันนะคะ ว่าวันนี้เราควรจะแต่งตัวยังไงในอังกฤษนะเราใส่หนึ่ง layer สอง layer หรือว่าเราใส่แบบชิลๆใสๆสวยๆ หรือว่าเราจะต้องพกร่มแล้วแต่วันนะ เราเคยเจอหนึ่งวันร้อยเหตุการณ์จริงๆ ตอนเช้าแดดออก ตอนกลางวันฝนตก ตอนเย็นๆหน่อยหิมะตก ตอนประมาณสักแบบดึกๆหน่อยหนาวมาก แต่ประเด็นคือมันมีเหตุการณ์แบบนี้ได้ไงทุกคน งงมากเลยว่าแบบนี่เราอยู่ประเทศอะไร นี่เราอยู่ประเทศแบบไทย mix อังกฤษ mix โปแลนด์ mix เดนมาร์กเหรอ หรือว่า mix สวิตเซอร์แลนด์ แปลกมากทุกคน แล้วคือทำไม คืออยู่ที่อังกฤษคือมันต้องจำเป็นเลย เออใช่ค่ะ มันจำเป็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปูนใช้ทุกวันเลยนะคะ มันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งพันเหตุการณ์ในหนึ่งวัน เราเลยต้องจำเป็นที่จะมีแอปพลิเคชันนี้นะคะ แอปพลิเคชัน WhatsApp บอกได้เลยว่าเราควรที่จะดาวน์โหลดไว้ก่อนที่จะมาอังกฤษนะคะ เพราะว่าทุกคนทุกคนจริงๆอะ่ะ เวลาสมมติว่าอยากจะได้ contact เราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะขอ WhatsApp กันนะคะ เขาจะไม่ขอ ไลน์ นะทุกคน เพราะว่าเรามีแค่ ไลน์ เนี่ยในเอ่อในพวกโซนเอเชียใช่ปะแล้วไม่มีคนใช้ Facebook กันเลยจริงๆนะ ถ้าสมมติเป็นคนแบบที่นี่นะแล้วก็ถึงแม้จะเป็น international friends อะไรอย่างเงี้ยจะมีบ้างแต่ว่าคือไม่ค่อยได้แบบเห็นเลยอะว่ามีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเอ่อ ไอ จี ส่วนใหญ่ทุกคนก็คือจะมี ไอ จี แต่ว่า main หลักๆเลยในการที่จะแบบแชทหรือว่าในการที่จะ contact กันเนี่ย ก็คือจะเป็นเอ่อแอปพลิเคชัน WhatsApp นะคะ บอกเลยทุกคนถ้ามี WhatsApp เนี่ยชีวิตดี อย่างของปูเนี่ย สมมุติว่าเราอยู่หอพักใช่ปะแล้วมันจะมีกลุ่ม community ของหอพักด้วย เราสามารถแชร์แลกเปลี่ยนกัน หรือว่าใครอยากจะขายของใน WhatsApp ก็ ขายได้ แล้วก็เวลาติดต่อกันก็คือมีการติดต่อกันทาง WhatsApp เป็นสัดส่วนมากนะคะ must have จริงๆค่ะ WhatsApp ต่อไปเป็นแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ True ไอ ดี เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะมาอยู่ประเทศอังกฤษ แล้วอยากติดต่อคนที่ไทย แล้วมัน work ยังไง ก็คือตอนที่เราอยู่ที่ไทยเนี่ยเราไปเปิดซิมค่ะของ True ไอ ดี นะคะพอเราเปิดซิมแล้วเนี่ยเราจะได้ number True ไอ ดี มาใช่ไหมคะ ไปสมัคร True ไอ ดี แล้ว create account ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดใช้งาน เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถโทรจากอังกฤษจากแอป True ไอ ดี เมื่อเรามี Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ต เราสามารถโทรจากแอปนี้ได้เลย มันจะติดต่อทางประเทศไทยได้เลย แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือคิดเงินตาม rate ของประเทศไทยเลย เหมือนเราอยู่ไทยเลยอะแต่ว่าเราตอนนี้เราอยู่ประเทศอังกฤษ ลองคิดดูนะ ถ้าเราอยากติดต่อแบบพวกทำเรื่องแบงก์เราสามารถใช้ True ไอ ดี อันเนี้ยในการติดต่อแบงก์ได้จากที่อังกฤษไปที่ไทย เราจะไม่ต้องแบบว่าผ่านตัวกลางแบบเออป๊าป๊ามามาทำให้หน่อยได้ไหม เราไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย เพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันนี้แล้วไง มันสะดวกสบายมากๆเลยทุกคน เราจะไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเลย เรามีแค่แอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันเดียว ในการที่จะโทรติดต่อใครก็ได้ที่ประเทศไทย ถ้าสมมติว่าเราอยากติดต่อกงสุลที่ไทยหรือว่ามีทำเรื่องเอกสารหรืออะไรเงี้ย เราติดต่อไลน์ได้ไหมอะเราติดต่อไลน์ไม่ได้ เราก็เลยต้องมีแอปพลิเคชันนี้ไว้สำรองว่า in case ว่าเราเกิดอะไรขึ้นพาสปอร์ตอะไรยังไง หรือว่าเราต้องโทรเหตุการณ์ที่จำเป็นอะเราต้องโทรหาทางประเทศไทย เราก็คือจะมีแอปนี้เพื่อที่จะอุ่นใจเอาไว้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยทุกคน อันนี้คือต้องมี must have จริงๆค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ Grocery Club Card ค่ะ Grocery Club Card นี่คืออะไร มันคือ membership card นะคะ อย่างที่ไทยอ่ะก็คือเป็นพวก Big C Tesco Lotus อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวก Gourmet ใช่ไหมคะ ในประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะมีพวกแบบมี Lidl มีเอ่อ Tesco มี Sainsbury ซึ่งก็คือจะมีพวก Club Card เอาไว้ในการที่จะใช้แบบเก็บสะสมแต้มแล้วก็ไปลดส่วนลดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้คือควรที่จะมีเพราะว่าตอนแรกอะปูนอยู่มาประมาณปีกว่าแล้วแล้วคือไม่รู้ว่าถ้ามีอันเนี้ยปูนจะลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมาก เพราะว่ามันจะมีส่วนลดในการที่เราจะไปซื้อของแต่ละทีเนี่ย สมมตินะ เราจะซื้อเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ ซื้อเฟรนช์ฟรายถุงใหญ่ๆแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่ามี Clubcard มันจะเหลือประมาณร้อยบาท ถ้าเราไม่มี Clubcard เราต้องจ่ายประมาณร้อยแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนต่างพวกนี้เนี่ยพอมันเก็บสะสมไประยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ปูนว่ามันเยอะเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าก่อนหน้าเนี้ยปูนรู้สักหน่อยอะว่ามันมี membership card นี้อยู่อะปูนจะ save cost ไปได้เท่าไหร่ แล้วเพิ่งมา realize ทีหลังว่ามันต้องใช้ทุกคน เราอยู่มาประมาณสองปีกว่าเนี่ยเพิ่งมารู้ เพิ่งมารู้หลังปีแรกว่าเราควรที่จะดาวน์โหลดเอาไว้ เรามาบอกต่อนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่ต้องทำ the same mistake เหมือนเรา <sighs> มันเยอะมากๆเลยนะทุกคน ถ้าสมมติว่ามันลดได้แต่ละวันอะประมาณร้อยเป็น เพื่อนๆเราคิดดูสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบห้าวันเราลดไปได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาททุกคน oh my god เพิ่งมาคิดได้เนี่ย เพิ่งมาคิดคำนวณตัวเลขเมื่อกี้ทุกคน เยอะมากเลยว่ะโอเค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  <sighs> โอเค ไม่เป็นไรเงินหาใหม่ได้เงินทองหาใหม่ได้ทุกคน มันจำเป็นมากๆเลยนะอย่างฟรีในการที่จะดาวน์โหลด Clubcard เพื่อจะเก็บสะสมแต้มก็คือลองไปดาวน์โหลดกันนะคะ แอปต่อไปเป็นแอปของคนขี้เกียจอย่างพวกเราค่ะทุกคน เราควรที่จะมีแอปนี้ค่ะ ก็คือเป็นแอป Deliveroo หรือว่าเป็น Uber Eats นะคะสองแอปนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้ชีวิตเราสบายสบาย คือมันสบายยังไง เพราะว่า Uber Eats กับ Deliveroo เนี่ยมันเหมือนเอ่อที่ไทยมันคือ Line Man เราสามารถนั่งนั่งนอนนอนอยู่แล้วแล้วแบบกดจิ้ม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 แล้วได้กินข้าวแล้ว ข้าวจะมาส่งถึงใต้หอพักเลยค่ะ หรือว่าหน้าบ้านของทุกคนเลยนะคะลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ อันนี้คือ work มากๆค่ะทุกคน